สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาทำกันต่อนะคะในบทที่ 8 เรื่องโลกร้อนนะคะ ต้องออกเสียงให้ถูกต้องเนาะนะคะ วันนี้นะคะหน้า 80 เนาะให้เราเลือกคำตอบที่กำหนดให้แล้วเติมลงในช่องว่างนะคะ ข้อที่ 1เพียงแค่เดือนเดียวใส่เสื้อกันหนาวฝนตกหนักอากาศร้อนขึ้นอย่างกะทันหันเดือนนี้มีกี่ฤดูอะไรบ้างเราจะตอบได้เราลองไปอ่านในกรอบก่อนนะคะข้อความนะคะมีภูเขาน้ำแข็งภาพยนตร์สารคดีฤดูฝนอากาศแปรปรวนฤดูร้อนหมีขั้วโลกสีขาวฤดูหนาวเกิดภัยธรรมชาติคำตอบก็คือเดือนนี้มี3ฤดูนะคะคือฤดูฝนฤดูร้อนและก็ฤดูหนาวนะคะ ข้อที่2ผู้ที่เด็กไปพบให้ความรู้แก่เด็กอย่างไรคำตอบก็คือผู้ที่เด็กไปพบให้ความรู้ได้นำเด็กๆไปชมภาพยนตร์สารคดีจากโทรทัศน์นะคะข้อ3สิ่งที่เด็กๆได้ชมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร นะคะสิ่งที่เด็กๆได้ชมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูเขาน้ำแข็งและหมีขั้วโลกสีขาวนั่นเอง ข้อที่4เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากการที่โลกร้อนคืออะไรนะคะ คือเกิดภัยธรรมชาติและอากาศแปรปรวนนั่นเองค่ะ ในหน้า 81 ด้านล่างนะคะให้เด็กๆขีดทับนะคะหน้าคำที่สะกดถูกนะคะขีดไปตรงตัวแมลงได้เลยนะคะคุณครูให้เวลาเด็กๆลองทำดูก่อนนะคะและเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยใครที่มาติดตามในคลิปของคุณครูนะคะก็หยุดคลิปไว้ก่อนเนาะแล้วเราลอง ขีดเครื่องหมายดูนะคะมีทั้งหมด10ข้อนะคะเชื่อมโยงไปอีกหน้าหนึ่งเนาะ ค่ะเอาละค่ะนะคะเดี๋ยวคุณครูเฉลยเลยนะคะข้อที่1แปลงผักนะคะเราต้องใช้ลอลิงค่ะ นะคะรสชาตินะคะต้องเป็นสอเสือถ้าเป็นดอเด็กเนี่ยคือรดน้ำต้นไม้นะขั้วโลกคือขอใช้ขอไข่ค่ะ คอควายเราจะใช้สำหรับนะคะผัดแกงเนาะ ต่อไปนะคะข้อที่4นะลุกไหม้นะคะเราจะใช้หอหีบเนาะนะคะน่ากลัวนะคะ น่ากลัวคำแรกเขียนถูกมหาสมุทรนะคะเป็นทอทหารรอเรือถ้าเป็นมหาสมุทรตัวแรกเนาะเราจะใช้กับสมุดหนังสือนะคะ อาคารนะคะใช้รอเรือสะกดอัศจรรย์นะคะ ยอยักษ์การันนะภาพยนตร์เนาะต่อเต่ารอเรือการันนะคะถ้าเป็นรถยนต์นะต่อเต่าการันอย่างเดียวและสุดท้ายนะคะอากาศใช้สอศาลาค่ะเอาละค่ะเป็นไงคะเด็กๆถูกหมดทั้ง10ข้อเลยไหม ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะวันนี้เราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ